ทุกคนอยากจะบอกว่าสาเหตุรอยเลื่อนแผ่นดินไหวเนี่ยมันก็เกิดจากรอยเลื่อนสกายนะคะ ซึ่งรอยเลื่อนสกายมันอยู่ตรงประเทศเมียนมา มันมีความแรงถึง 8.2 ริกเตอร์ ซึ่งจริงๆอ่ะห่างจากกรุงเทพแค่ 1,200 กิโลเมตร มันก็เลยทำให้ตรงเนี้ยสั่นสะเทือนมาถึงกรุงเทพและก็มีตึกถล่มนะคะ เราจะเห็นความรุนแรง แต่อยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะเรามีรอยเลื่อนเป็นของตัวเองนะ ตรงเขาศรีสวัสดิ์นะคะ ทุกคนมันห่างจากกรุงเทพแค่ 250 เมตร ถ้าตรงนั้นมันเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาเนี่ย รอยเลื่อนนั้นอะแล้วถ้าเกิดรอยเลื่อนตรงนั้นอะเราตายได้เลยนะทุกคน กรุงเทพอะตึกอะไรมันก็เยอะไปหมด มันเตรียมตัวอะไรไม่ทันหรอกค่ะ จริงๆ เราก็เลยเอาภาพความรุนแรงที่เกิดขึ้นให้ว่ามีใครรุนแรงระดับไหนนะคะ มาดูตาม